สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ดตำนานเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับผม ไอดีนี้ไม่ใช่ไอดีผมนะผมยืมคุณฟ้าเขามารีวิวนะครับไปะเราไปดูความสามารถของเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรกันนะครับผม ความสามารถที่หนึ่งนะทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบเก้า เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดที่สองขั้นทำให้แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละยี่สิบเปอร์นะครับผมถ้าอัพเต็มสามสิบเนี่ยจะเริ่มต้นที่ห้าสิบเปอร์นะครับเขายังอัพไม่เต็มนะ เมื่อตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างนะครับก็จะมีโอกาสเจ็ดเปอร์ขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวหกเท่านะ ใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสแปดสิบเปอร์ลบสิ่งติดตั้งและอัญเชิญออกจากนั้นก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะความสามารถที่หนึ่งเนี่ยมีนะครับชาร์จโล่ทองมีขโมย marble แล้วก็ สาบเป็นหุ่นกระบอกนะครับผม มาต่อที่ความสามารถที่สองนะครับทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสแปดสิบเปอร์สร้างเส้นทางเปลวไฟในระยะที่เราทอยเต๋าได้นะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่บนเส้นทางเปลวไฟแล้วเราไปเหยียบ เส้นทางเปลวไฟนะก็จะบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจ่ายเงินให้เรานะครับมีโอกาสนะครับหกสิบเปอร์ป้องกันขโมย marble นะอย่างไม่หมดนะทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสแปดสิบห้าเปอร์เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับเมื่อเลือกแล้วเนี่ยเราสามารถ warp ไปในระยะที่เราทอยเต๋าได้ความสามารถที่สองเนี่ยมีนะครับเส้นทางเปลวไฟมีป้องกันขโมย marble แล้วก็มี เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เลือก warp ได้นะครับผม ส่วนความสามารถของอัญมณี costume original เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรโอ้ยชื่อยาวมากๆเลยนะครับความสามารถของ costume นะเมื่อเริ่ม turn เนี่ยก็จะมีโอกาสหกสิบเปอร์เหาะไปสร้าง landmark ตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันหรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้นะครับผม เซตจะเล่นก็มีนะครับ เถาวัลย์แห่งความตายที่อีเวนท์ที่แล้วนะครับผมยังไม่ได้รีวิวเลยคลิปนี้ผมก็เลยจะเอามารีวิวด้วยนะครับความสามารถของที่นี่นะมีแปลนก่อสร้างนะครับมีโดรนก๊อปปี้แล้วก็มียกเว้นนะ off เนี่ยเป็น off ล็อกเมืองคูนนะครับผม จีที่สองนะครับ หมวกราชาที่ถูกเนเทศที่นี้เป็นหมวกป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้สองครั้งนะครับแล้วก็มีเนเทศใช้ได้สองครั้ง off เนี่ยเป็น off ยกเลิกการเรียกนะ จีที่สามนะครับ จอมโจรหุ่นไล่กานะครับที่นี้นะครับมีทอยผ่านสาบฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาอ่าฝ่ายตรงข้ามตกที่เดียวกับเราเนี่ยจะมีโอกาสขโมยการ์ดดวงนะครับแล้วนะครับเมื่อสร้าง landmark หรือตก landmark ของฉันนะก็จะอ่าสร้างด่านตรวจนะครับผม off เนี่ยเป็น off สลับหลุมดำนะครับผม และก็จีที่สี่นะครับรองเท้าติดปีกโครนะที่นี้นะครับมีการวิกหนึ่งครั้งมี dimension มีขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวส่วน off เนี่ยเป็น off ป้องกันการขังคุกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าตำนานเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พระอภัยมณีนะครับ เวอร์ชั่น edition แน่เลย edition พิเศษนะ ว้าวว้าวว้าวมี ไม้กุหลาบต้องสาบ
ได้เล่นเป็นคน
โดนกับขังดีเจ หมวกโล่ซุปเปอร์ แล้วก็ เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศโอ้โคตรโหดเลยทุกคน เลือกโน้ตหนึ่งมานะ โน้ตหนึ่งเนี่ย ป้องกันขโมยเงิน
สิบ
กับขังฟองสบู่เนาะ ใช่หรือไม่ น่าจะใช่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ใช่ขังฟองสบู่นะครับ
double สอง
เขาสร้างเป็น mark ไปแล้วนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
โดนก๊อปปี้ไม่ติดนะโดนก๊อปปี้จาก ที่ใหม่นะครับ บวกเพิ่มไปแล้วสิบเปอร์เป็นหกสิบห้าเปอร์แล้ว ยังไง ระเบิดอันนี้ buff นะ
ตกพื้นที่พิเศษแลนด์มาร์ค
buff ที่ก็ซื้อนะครับ
สาม
ถอยสามไปนะ ไงจ๊ะ โดนก๊อปปี้ว่าไง ฮึบอ่าโดนก๊อปปี้ติดนะระเบิดลงนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า <coughs> เดี๋ยวนะแปดสิบห้าเปอร์ ไม่เดินหน้าถอยหลังเฉยเลยทุกคน เยี่ยมจุง
สิบสอง
เขาสร้าง บันไดปรโลกนะ เขาสร้างบันไดปรโลกเนี่ย เส้นทางเปลวไฟมันจะ
สอง
ไม่ตกตรง ตรงบันไดปรโลกนะอ่ามานี่นะเส้นทางเปลวไฟนะครับ อ้าว
ตาฉันแล้ว
อืมผมน่าจะวาร์ปเออมันไม่ผ่านนะนี่นะ
เก้า
มันไม่ผ่านเงาพระนะครับ เอาไงเดีย ไม่วาร์ปเนาะวาร์ป อ่าเกิดอะไรขึ้น ลบสิ่งติดตั้งใช่ไหม dimension นะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะ เหมือนจะบังคับจ่ายเงินนะครับบังคับจ่ายเงินนะเพราะว่า โคมประกันก็หายไป
เมือง
เราไปบินนะครับไปบิน ปั๊บ
เสี่ยงดวง
เก็บการ์ดจะหาการ์ดยกเว้นร้อยเปอร์
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ไม่เจอนะ อ่าใบแดงของฉัน ขังคุกไหมบังคับจ่ายเงินไหมมับขังคุกนะ ไม่บังคับจ่ายเงินนะครับเจ็ดสิบเปอร์
สี่
พระทอยไม่เบิ้ลนะ แปนติดนะ ยังไง ไปในแถวนะครับไปแถว ยก แต่ว่าอ่าเขายกดักเขายกดักมาอ๋อไปสร้างแลนด์มาร์กอันนี้ costume นะ ยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
บังคับจ่ายเงิน บังคับจ่ายเงินเจ็ดสิบเปอร์นะหกเท่าเอ้านี่ล้มละลายเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุด
มา เจอกับ
มาดูกัน
โดยอนนะ
จะได้เล่นก่อน
โดยอนว่ายังไง หมวกโล่ซุปเปอร์นะตัดเจ็ดสิบห้า ถุงมือเบสบอลกุหลาบคำสาป ว้าวว้าวว้าวดู ทำลายเต๋ากุหลาบโอ้ยโคตรโหดทุกคน แอมสเตอร์ ก๊อปปี้ความสุข
มาร์ค
มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมีโดก๊อปปี้แล้วก็มี มีอะไรมั่ง มีคูณสี่ว้าว แล้วก็ก่อไฟฟ้าราชายถูกเนเทศอ่านี่ โดนก๊อปปี้ของแปนนะ เรามีแลนด์มาร์กแล้วโอ้แลนด์มาร์กติดดีด้วยนะ ไง สไลด์เปล่า สไลด์นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกดักนะครับ สร้างทอร์นาโดเบิ้ลลงกอล้างวะเนี่ย ยัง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 เพิ่งเบิ้ลไปสองครั้ง ไหลเปล่า ดูทั้งแถวนะ
ตกพื้น
ไปลงแท่นนะครับ ยกอีกแล้ว ยังไงเอ่ย เหลือทอยเต๋าอีกหนึ่งครั้งนะ เขาจะหลบไปไหนจ๊ะ
สาม
เอาถอยลงแลนด์มาร์กแล้วนะ สบายสบายเมืองยังไม่แพงนะ
เจ๋งอะ
เหาะลูกเหาะนะครับเหาะนะ ไปเลยดีกว่าปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เกิดอะไรขึ้น
มาร์ค
อ่า <coughs> ดูไม่ทันอ่ะ สาบหรือเปล่าเมื่อกี้ สาบมันก็บอกปะ เปลวไฟไม่มาเปลวไฟไม่มาเราจะทำไงดี เปลวไฟไม่มาทอยตีกับหลังได้ไหมตีกับหลังนะตีกับหลัง ออกเบิ้ลสองอาชาร์โล่นะครับอันนี้ชาร์โล่นะ ปั๊บ อืม ถ้าเราก่อสร้างอะ ก่อสร้างได้เนาะ แผนติดนะขังคุกอ่าขังคุกขังคุก ขังคุกจากรองเท้าไดมชั่นมาไหมไม่มานะครับ อ่า ปั๊บ
ฉันแล้ว
เอ๊ะเปลวไฟหาย โอ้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  บังคับจ่ายเงินอ้าวตกเมืองของฝ่ายตรงข้ามก็บังคับจ่ายเงินทั้งหมดภายแถวนะ
ใช้การป้องกันไหม
ใช้ดีไหม ไม่ใช้เนาะ เมืองก็ถูกอยู่
ฉันแล้ว
เปลวไฟมานึกว่าจะไม่มาซะแล้วเปลวไฟ ถอยกลับหลังนะเดินหน้าถอยหลังนะครับ
เก้า
ปั๊บจากนั้นแล้วก็วาร์ปลงแท่นนะครับ บังคับจ่ายเงินว่าเขายืนอยู่บนเปลวไฟของเรา อารมณ์คล้ายๆเล่นหมิงหมิงอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับแบมบิน่านะ
ใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋า
คือเจอแบมบิน่านี่เราต้องรีบ ชิงเล่นก่อน เราต้องไปวางเมืองขั้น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 ก่อนอ่าเหาะสร้างแลนด์มาร์กนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ ตอบวางไหนดีจ้า วางนี้แล้วกัน วาร์ปไม่ได้นะ ที่ผมเอา stop มาเนี่ยเพื่อจะมาวางดักตัวเองนี่แหละเพราะว่าเราวาร์ปบ่อยไม่ได้ ถ้าเจอเนเทศอะ
สิบสอง
วาร์ปสองครั้งก็ถูกส่งไปก่อล้างไง
ตาฉันแล้ว
ผมก็เลยเอา stop มาเพื่อมาดักตัวเองนะ วาร์ป
double สิบสอง
ไม่วาร์ปประกัน วาร์ป
เสี่ยงดวง
เก็บ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกไหม ไม่ยกแล้วกันเนาะปั๊บ วางเมืองไว้ก่อน ปั๊บ
ฉันแล้ว
ถอยก้าวได้ไหมก้าวกับหลังอ่ะ
เก้า
ได้ วาร์ป สาบแต่ว่า
ดวง
ปกป้องนะปกป้อง
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ไป
เสี่ยงดวง
เก็บการ์ด
ที่หลังละกัน
สร้างตามหลัง ไม่มีอะไร คือสร้างได้นะ สร้างได้อ้าวเขาไม่มีระเบิดเนี่ยสร้างเลยนะ ถ้าไม่มีระเบิดสร้างเลย อ่าเอา stop วางไว้ไหนดีเอาวางตรงนี้ละกัน warp ไหมไม่ warp เดี๋ยวโดนใบแดงส่งไปก่อล้างนะ ยกเลิก warp เริ่ม turn จาก rune เขานะ
สิบสอง
จาก rune จาก rune นี่
ตกพื้นที่พิเศษ
ทำให้ฝ่ายตรงข้าม warp ไม่ได้
เจ๋งอะ
หาสี สุ่มสร้าง land อ้าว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  เขากับหลังปะเนี่ย โอ้เบิ้ลสีได้ด้วย อย่าเพิ่งสุ่มสร้าง landmark นะเรียบร้อยโอ้ยไม่ต้องหาแล้วสู้แบบไม่น่าไม่ได้นะ มา เจอกับ
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรด้วยกันนะ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาในหมวกรับใช้ถูกเนเทศ การ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาบ
ได้เล่นเป็นคนแรก
รองเท้าติดปีโค แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกอวกาศ โอ้โหยังตึงเลยทุกคน <laughs> ฉันจะหลบไปไหนดีเนี่ย อืม อ่ะ ห่อไปก่อนปั๊บ
แลนด์
ชาร์จโล่ ชาร์จโล่ ปั๊บ ไม่เดินหน้าถอยหลังนะ
ดับเบิล
ปั๊บ
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
ยก มับอืม
แล้ว
เราจะ ถอยสามได้ไหม สามลูกสามเออ
สาม
มีวาร์ป วางมือไว้ก่อน ปั๊บ ฝ่ายตรงข้ามก็ห่อเหมือนกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ห่อมาแล้วห่อมาแล้ว
สร้างแลนด์
สร้างเส้นทางเปลวไฟ เบิ้ลสองไปนะครับ
สอง
เฮ้ยเฮ้ย landmark แล้วนะ ปั๊บลง landmark แล้วนะ
ยอด
จ่ายนะครับสบายสบาย คือเราเรายกเนี่ยเพื่อจะให้ฝ่ายตรงข้ามทอยชนแล้วก็
สิบสอง
ลงไปก่อล้างไง วาร์ปไม่ได้นะชนชนนะครับชน แล้วก็อยู่ในเกาะไป มีออกเกาะเปล่า ฮะมีออกเกาะด้วย
สี่
ตัด หกสิบห้านี่ไงออกเกาะหกสิบห้าอุ้ยเกือบไปแล้ว อย่าเพิ่งขังใจเย็นเอ้ยโชคดีที่ไม่ขังคุกนะเอาเลยไหม ได้เวลาเอาคืนแล้วมั้งเราเออ เอาเลยดีกว่า ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง อ้าวไม่ป้องกันขโมยมาเบิลนะ ใช้การ์ด
ป้องกัน
ขังคุกอ้าวขังคุกมั่งละขังคุกมั่งละ ไปมุมไปนี่พิเศษ ไปดีไหม มาตรงนี้แล้วกันปั๊บ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลนะเพื่อล้างนะครับล้าง เส้นทางเปลวไฟมามามา
ดับเบิลสิบสอง
เอาแล้วเส้นทางเปลวไฟมาใช่ไหมวาบเลย เหยียบครั้งแรกนี่ขโมยมาเบิลด้วยดอกไม้ไฟนะ ยอมไหมต้องยอมนะครับต้องยอมตรงเนี้ยต้องยอมเรียบร้อยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
อ่ะ
ยอดนัก
เป็นไงมั่งการ์ดนี้ ผมว่ามันก็ โหดอยู่นะคือโจมตีมันเยอะอะ โจมตีมันเยอะมากๆนะ ไหนจะ อ่าเดี๋ยวไล่ให้นะครับโจมตีมีอะไรบ้างมี ขโมยมาเบิลคูณหกใช่ไหมสาบขึ้นก็บอก อ่าเส้นทางเปลวไฟ เนี่ย สามอย่างแล้วเนี่ยในเนี้ยก็สามอย่างแล้วที่โจมตีนะ อ่าขังคุกอีกในรองเท้าสาบอยู่ในเนี่ย เนี่ย จอมโจรหุ่นเลกาถ้าใส่บัตรเชิญได้ก็จะโจมตีได้โอ้โหโจมตีเยอะแยะไปหมดนะ แต่ว่า จุดอ่อนของมันคือตั้งรับได้ไม่ค่อยดีนะครับมันไม่มีป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญเราเนี่ย ถ้าเล่นการ์ดนี้นะต้องใส่จี้ที่มียกเว้นไปอ่ะ อย่างน้อยก็ช่วย save ชีวิตนะอ่าจี้ยกเว้น เขาอยู่ในนี่ไงเนี่ยอยู่ในแปลนนี่นะ ยกเว้นห้าสิบเปอร์อาจจะติดมั่งไม่ติดมั่งก็แล้วแต่ดวงนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจการ์ดนี้ก็ไปตามหาก็ได้เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทร ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย